ตำรวจจับผู้แอบอ้างเป็นทหารเรือยศพลเรือเอก เบื้องต้นก็พบว่าใช้เครื่องแบบนำไปแอบอ้างแสวงหาผลประโยชน์ครับ นายณัฐพงษ์รัตนเกียรติวงศ์อายุ ห้าสิบสาม ปี ถูกตำรวจกองปราบปรามคุมตัวพร้อมกับของกลางเป็นเสื้อผ้าเครื่องแบบและเครื่องหมายในทหารเรือยศพลเรือเอกและรถยนต์ที่มีตราสัญลักษณ์ติดกระจกหน้าและหลังรถ หลังทหารพระธรรมนูญแผนกคดีอาญากองคดีสำนักงานพระธรรมนูญทหารเรือเข้าแจ้งความร้องทุกข์มีหลักฐานว่านายณัฐพงษ์แต่งชุดทหารเต็มยศโพสต์ภาพลงเฟซบุ๊ก ตำรวจสืบทราบว่านายณัฐพงษ์พักอยู่ที่บ้านย่านบางเขนจึงนำหมายจับเข้าคุมตัวพร้อมกับแจ้งข้อหาแต่งเครื่องแบบทหารที่ยังคงใช้ในราชการอยู่โดยไม่มีสิทธิ์จะแต่งได้โดยชอบด้วยกฎหมาย นายณัฐพงษ์สารภาพว่ามีอาชีพค้าขายแต่อ้างว่าชื่นชอบและมีความฝันอยากเป็นทหารเรือแต่ไม่เคยนำมาใส่อวดอ้างหรือว่าหลอกลวงหาผลประโยชน์กับใคร ส่วนเรื่องรถยนต์ที่มีตราสัญลักษณ์มีน้องชายทำงานในหน่วยงานราชการดังกล่าว เบื้องต้นตำรวจไม่ปักใจเชื่อเนื่องจากทราบว่านายณัฐพงษ์เคยแต่งเครื่องแบบไปหลอกลวงหาผลประโยชน์จากผู้อื่นโดยขณะนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนครับ